I know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you in the night. When the record's playing something right, I know a place we can go when it all feels too much.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ ผมมี gadget นะครับที่ทำให้เราเนี่ย ผ่อนคลายนะ <laughs> สาย USB นะครับ ซึ่งผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าผมเห็นรีวิวนะครับ แล้วก็ มันดูตลกดีนะฮะ ตอนที่ผมดูรีวิวเนี่ยคือเขาใช้งานก็คือเขาเสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ เป็นรู Type C นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นรู Type C นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน มันเป็นสายชาร์จนี่แหละนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่จะเป็นน้องหมาเนี่ยนะครับ มันเป็น Type C แล้วส่วนตรงปลายด้านนี้นะครับ มันจะเป็น USB Type A นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบกับโทรศัพท์มือถือของเราปุ๊บเนี่ย ไอ้น้องหมาเนี่ยมันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกด้วยนะครับ มันจะทำให้ผมเนี่ย ผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องเครียดกับการทำงานหรือว่าวิกฤตในช่วงนี้อะไรสักเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าอยากจะผ่อนคลายนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ผมแนะนำว่าดูคลิปของผมให้จบก่อนว่า ไอ้ลิงก์ที่ผมเอามาแปะใช้งานได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เสียบกับมือถือของผม แล้วก็ลองชาร์จให้ดูเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมไม่ต้องเสียบเข้ากับมือถือผมก่อนปุ๊บ มันยังไม่ดิ้นดุกดิกเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจ่ายไฟเนาะ ปึ๊บ ดูว่ามันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกหรือเปล่า <laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> มันซอยยิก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 เลยอ่ะ ขาฝั่งนู้นมันแบบใหญ่ <laughs> มัน ขาฝั่งนี้ขาฝั่งนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชาร์จช้าหรือว่าชาร์จเร็วนะครับ แต่ว่าพอเราได้เห็นน้องหมามันดิ้นดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ย มันก็แบบ เฮ้ย มันคลายเครียดได้นะ มันผ่อนคลายเลยนะ ผมลองจัดท่าทางน้องหมาหน่อย ปึ๊บ รู้สึกว่าขาข้างนี้เนี่ยมันจะหลุดนะครับ เฮ้ย มันใช้ได้อ่ะ เสียบปุ๊บ มันดิ้นดุกดิกดุกดิก แล้วก็มันชาร์จด้วยนะ มันชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย เอ้ยมันดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะนะ คือถ้าเสียบลงไปปุ๊บนะครับ เด้งไหม นี่เด้งขึ้นมาเลยอันแสดงว่าสายชาร์จตัวนี้นะครับ มันเป็นสาย Data ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่สายชาร์จอย่างเดียวนะ ชาร์จไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยนะครับ และยังไม่พอนะครับ ก็ยังสามารถ transfer ไฟล์หรือว่าแบบใช้งานเป็นสาย Data Cable นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาวางกับพื้นได้เลยนะไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยมันช้าลง มันช้าลง เกิดอะไรขึ้น มันซอย <laughs> มันซอยอ่ะ มันซอย มันซอยดุกดิกดุกดิกเลย โอ้ อ่ะ แล้วถ้าสมมติใช้งานกับคอมพิวเตอร์ ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวลองเสียบกับคอมดูนะฮะ ผมมี Type C นะครับของคอมของผม เสียบกับ Type C เนี่ยมันไม่ดิ้นกระดุกกระดิกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบกับมือถือนะครับ ดิ้น ฝั่งที่เป็นน้องหมาเนี่ยจะต้องเป็นมือถือนะครับ เอ้า พังแล้ว น้องหมดแรงไปแล้ว ไงดี คือเราอ่ะไม่ต้องเอาขาของน้องเนี่ยเข้าไปใส่ในรูนะครับ ให้มันแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะดีมากนะครับผม